สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา มื้อนี้เอาเอ็นแก้วพี่น้อง พี่น้องขอมาโดนแล้ว บ่าวท้าวไปตลาดเมื่อวานนี่ พอดีเห็นแม่ค้าเพิ่นว่าเอ็นแก้ว เอ็นแก้วว่าซั่น เอามาลองเบิ่ง ต้ม โอ้ย โดนเติบเด้พี่น้อง แต่ว่าเปื่อยพอดีนะครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง พี่ ต้มใส่หม้อนี่เด้อพี่น้อง แต่ก็เปื่อยไวนะครับ อันหม้อแรงดัน เดี๋ยวเอาไว้นี่ล่ะ เพื่อซดน้ำเด้ เพื่อน้ำเบิด <laughs> บ่ได้ต้มให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันโดนนะครับ เอามาใส่กับแจ่วเพี้ย แจ่วขมๆ นะครับ กับหมากมะระ กับยอดมะระ ยอดผักไส่นี่ล่ะพี่น้อง เอากับผักกาดผักชี กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา หลบลมพี่น้อง หลบลม ลมมันแฮงทางนอก โตนมาเป็นบาดเป็นบาด ก็เลยเข้ามาในครัว เอา มา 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 แซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าว โอ้ เปื้อนแล้วบัดนี้ เอา ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเอ็นแก้วเพิ่นว่า ใส่แต่โอ้ย <laughs> ขมอ่ำลำแจ่ว ฟังเสียงมันปุดปุดดีขนาดเลย ปุดปุด อ่อมใส่ผักขี้เหล็กเนาะ กรอบคือเก่า ยอดงามๆ อ่อมใส่หยัง อ่อมใส่หนู อ่อมใส่หนูก็คือสิแซ่บ ได้ลองแล้วพี่น้อง เอ็นแก้วแซ่บอยู่ กรุบๆ เลย มันนั่งอยู่นี่คือว่าลมนะ ไปข้างนอกงั้น โอ้ย ลมแฮง ก็เลยถอยทับ ซดแจ่วใช่ไหม <laughs> ตอนยาว เข้าท่าครับพี่น้อง ขมอ่ำลำ ใส่กับ <coughs> ปุดๆ โอ้ย คักหลาย โห ลม บางท่าน <coughs> เพิ่นคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง บักพริกบ่เผ็ด เพิ่นว่าบักพริกอันพริกอ่อน ลองเบิ่งพี่น้อง เอาฮ้อนฮอดกกหู <laughs> เผ็ด บ่นว่าบักพริกมีแต่หน่วยแดงๆ เด้เผ็ด หน่วยแดงบางเทื่อบ่เผ็ด ยอดแซ่บกว่าหน่วยบัดนี้ ฟ้าวกินก่อน <coughs> มันสิเป็นไข้ก่อนพุ้นนะ มันต้มหนาว เบิ่งผักชี เบิ่ง หลกมาบางหันเลยพี่น้อง หลกแปลว่าถอน หลกแปลว่าถอน เด็ด เก็บ <laughs> พี่น้องเพิ่นให้แปลให้แหน่เพิ่นว่า กรุบๆ เนี่ยเอาไปตำนี่เป็นไงพี่น้อง แต่ว่าปากน้ำนี่ บ่าวท้าวเอาไปตำเลย อันนี้เดี๋ยวลองไปตำพี่น้อง ฟังเสียงยังกึบกึบกึบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> คุมื้อไปข้างนอก วันเสาร์ วันหยุดน่ะ รู้สึกว่าลมมันแฮงพี่น้อง แฮงอีหลี มื้อนี้เอาแบบเงียบๆ เสียงลม แต่ก็บ่เงียบหรอกล่ะ <laughs> เสียงเอือเอืออยู่ ลมพัดอันง่าไม้ หน่อนี่ว่าสิแตะ ฟ้าวเก็บมา แก่ <laughs> อ่ะ เอาไว้นี่พี่น้อง ว่าเอามาโชว์ซื่อๆ เหนียวหนึบกรึบๆ ดีครับ ไปเด็ดยอดมันก่อน จั่งว่ามันบ่เป็นหน่วย <laughs> ยายลาวว่า เห็นเป็นหน่วยเด้ มาเด็ดยอดมันน่ะลาวว่า เอาขมอำลำใส่กันโลด มื้อนี้ยอดแซ่บกว่าหน่วย ว่ามันสิได้ตักเพิ่มพี่น้อง <laughs> บ่ได้เพิ่มดอก ไปลองมื้อพี่น้องนะ แซ่บอีหลีเอ็นแก้ว ฟังเสียงดิ แล้วก็สิบ่เป็นเสี้ยนเข้าแข้วคือเอ็นอิหยัง เอ็นใหญ่ๆ เขาว่าหยัง เอ็นขาวๆ นะพี่น้อง ซดเบิดก่อน คักหลาย ปรุงแจ่วขมๆ ต้มแล้ว ตักแจ่วลงคนพี่น้อง นี่ต้มแซ่บบ่าวท้าว <laughs> เอาแบบนี้เลย ขมอ่ำหล่ำเลย ต้มซุปหางงัวก็แซ่บพี่น้อง บ่าวท้าวเคยเฮ็ดอยู่ เคยเอามากินเทื่อหนึ่งสองเทื่อ ขมอ่ำหล่ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บคักอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลองเด้อพี่น้องเด้อ โลละ คือบ่ได้ซื้อแบบที่เขาเฮ็ดมา คือบ่าวท้าวไปตลาดเห็นอันอยู่เขียงเนื้อล่ะ เพิ่นแบบสดๆ ที่บ่ทันได้ผ่านการต้มการหยังมานะครับ เอามาต้มเอง โลละ 100 กว่าบาทนะครับ โลละ 100 เท่าใด ประมาณ 140 หรือ 150 แหละ บ่าวท้าวซื้อมาวันพอดี 2 โลนะครับ ต้มใส่หม้อต้มมันแรงดันนี่ เข้ากันพี่น้อง อันไอ้ม้วนหยาบๆ ต้มยากๆ ต้มเปื่อยยากๆ นะครับ ต้มใส่หม้อนี่ล่ะ บ่ได้เอามาโฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บอกต่อพี่น้องนะครับ เพราะว่าหยัง ใช้แล้วมันโอเค มันง่ายครับ ต้มใส่ไฟแก๊สไฟเตา อันดังฟืนดังถ่านก็ได้ครับ อันนี้บ่าวท้าวซื้อมานี่บ่แพง ประมาณ 800 กว่าบาทนะมั้งพี่น้อง นะครับ เอาไปลองเบิ่งแล้ว ได้การเลยนะครับ <laughs> ต้มเนื้อ ต้มใส่หมูนะครับ อะไรหยาบๆ นี่เปื่อยเร็วนะครับ เพราะว่ามันมีแรงดันอยู่ในนี้ เอา กะมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องอาจสิมีแนวดีกว่าบ่าวท้าวนะครับ <laughs> แบบบ่ต้องใช้อิหยังมากมายก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวท้าวใช้นี่ล่ะตัวนี้เนาะ กะเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ บ่ได้โฆษณา บ่ได้หยังให้เพิ่นนะครับ เอามาบอกต่อพี่น้องนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งซี้นะครับเนาะ เอา แซ่บๆ ครับมื้อนี้ กรุบๆ นะครับ เรียบร้อย หนีลมนะครับ หลบลม หลบลมมาอยู่ในครัวครับพี่น้อง ผักจากสวนยายนี่ก็ โอ้ย สดครับพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> พุ้นน่ะ เบิ่งว่ามันกินอยู่นานเลย เอา กะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ คลิปนี้ ลืมพี่น้อง มื้อคืนหลังจาก มื้อคืนก่อน หลังจากพี่น้องหลายท่านก็สมหวังนะครับ พี่น้องหลายท่านก็ผิดหวัง ผิดหวังเนาะ ใช้คำว่าผิดหวังนะครับ ก็สู้ใหม่ครับพี่น้อง <laughs> อีก 3-4 ปี 4 ปี 4 ปีสู้ใหม่เนาะ สู้ๆ ครับพี่น้อง เอา ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ